ตั้งหนังนอกนะ
นั่น ลองตั้งไหมแล้วเหมือนกัน
แล้วมา ก็ลาตั้งมาได้
บางคนก็ตั้งจะได้เนาะ
ฮะ อัน
ตั้งได้เป็นสองสั้นนะ
คนมีบุญ
ฮะ วันที่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนมันคนต่ออกอักอกอัก
กินไปแล้ว
เอาอย่างมาป้าก็
บอกกันเดี๋ยว
นี่ไงรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหเป๊ะวันที่หนึ่ง
นี่
ปิด
นี่ไงวัดเชียงทองไงนะ
เชียงทอง
ว่ามาเดี๋ยว
เอาคนละเหรียญนะเหรียญจ้องเหรียญยังเปิ้นตั้งได้หมดอ่ะ
ได้
อ๋อ
เย็นๆสวัสดี
ปุ่นแหนเอาแต่
ไหนก็ได้ก็
มัน
ได้สวย
มันนิ่งไง
เดี๋ยวทะเลาะนะ
นะ
เจ้า เฮ้ยโบราณใคร เอามองครับมาดีนะ ฟังกับพี่ มาสลัดเป็นคนเป็นคน
ไปลำปาง ใส่หัวกันดีกะใหญ่ถึงมะหัว
ฮะนะเอาเลย ไป
มาเชียงโชว์
จะได้เมียช่วยเหลือสังคมพ้องนี่กะ
ได้
วัดเข้า
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
วันนี้มูลูกหลาน
เต้าโมโลกหลานนี่นั่น สาธุสาธุ เจ๊ว่าเลขมาจะโชว์เลข ตัว โบราณโบราณคนโบราณโบราณคน
เอาล่วง เอาล่วงสามแกนปะเปิดชัวร์
พอดีเลยไปเลย
เอาล่วงคนละแกนละแกนเอา
พอดี
นี่เลยก็ไหนเนี่ย
เจ๊ว่า9 9 9 9
แก้มันได้
เอาเก็บไว้ตรง
เอาสามแกนนะ
เจ็ด
เอาสามใบก็ได้เอาสามใบ เอาพอเอาสามแบ่งกันนี่เอา93ยัง
เจ้าสามโบราณพูดกัน
โอ้หามได้ว่ะเดี๋ยวกันนะเอา30
ไม่ได้
ขายได้กันเขาชิด
ขายได้กัน
บุญได้ก่อน
จู้อันนั้น
8 6
นะ
7
ฮะเลข867ล่ะ
7 8
โอ้โถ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 
เอาที่หนึ่งเด้อ
ทำเรื่องเดียว
เอาใจตรงกัน
ล่ะ
สีชมพู วันเกิดเขา อังคาร
เนาะในสีวันเกิดเห็น
5 2 5
2 5ยืนชนะนี่
5 2
โอ้สองตัวนั่นนะ
ขึ้นลงเต็มแล้ว
งามแต่งามว่ะ
เอาเจ้ามือเหล็ก
ขึ้นลงก็แล้วกัน
เก้าเลยเนี่ย30
แหมหู เปิดได้8ก่อนได้6
6 8 7 8 6
โอ้ ห่างกั๋นน้อยนะ วักน้อยนะ
ฮะ ก็หนึ่งคน
เลขลอตเตอรี่
ได้นะ
เออ ไปสั่งแม่ก๊าลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อ มาติดตั้งนะ